Car2Day อัปเดต MotorExpo ปีนี้เรียกได้ว่ารถยนต์ไฟฟ้าเข้ามาทำตลาดในไทยอย่างดุเดือด แต่ละคันมีจุดเด่นที่แตกต่างกัน นอกจากสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานแล้ว เรื่องระยะทางที่สามารถวิ่งได้เป็นตัวเลือกหนึ่งที่ผู้บริโภคคำนึงถึง มาดูกันว่ารถ อี วี ในงานที่วิ่งได้ระยะทางไกลเกินกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร มีรุ่นไหนบ้าง คันแรกน้องใหม่ Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ หกสิบหกจุดแปด กิโลวัตต์อาว ระยะทางวิ่งได้ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร รุ่นที่ สอง Mercedes EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก เอส ยู วี Electric Art แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตร อีกคันหนึ่งคือ Hyper จี ที ที่นำมาโชว์อย่างเดียวยังไม่ขาย แบตเตอรี่ แปดสิบ กิโลวัตต์อาว ให้ระยะทาง เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตร ข้ามไปที่ฝั่งอเมริกา Tesla Model สาม รุ่น Standard Range ความจุแบตเตอรี่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งไกลสุด ห้าร้อยสิบสาม กิโลเมตร และรุ่น Long Range เอ ดับเบิลยู ดี ความจุแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งไกลสุด หกร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตร ถัดมาที่เพื่อนร่วมค่ายอย่าง Model Y รุ่น เอ ดับเบิลยู ดี มี สอง แบบตั้งแต่รุ่น Long Range เอ ดับเบิลยู ดี ความจุแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ ห้าร้อยสามสิบสาม กิโลเมตร และรุ่น Performance เอ ดับเบิลยู ดี ความจุแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ ห้าร้อยสิบสี่ กิโลเมตร กลับมาฝั่งจีน Neta X ขุมพลังไฟฟ้ามี สอง ทางเลือก เริ่มที่รุ่น Standard Range ด้วยแบตเตอรี่ หกสิบหก กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ไกลสุด ห้าร้อย กิโลเมตร และรุ่น Extended Range วิ่งได้ไกลสุด หกร้อยสิบ กิโลเมตร ยังไม่จำหน่ายอย่างเป็นทางการ รุ่นสุดท้าย Aura ศูนย์เจ็ด น้องเหมียวล่าสุดมาพร้อมรุ่น Long Range แบตเตอรี่ แปดสิบสามจุดสี่เก้าเก้า กิโลวัตต์อาว ระยะทางสูงสุด หกร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และรุ่น Performance มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ แปดสิบสามจุดสี่เก้าเก้า กิโลวัตต์อาว วิ่งได้ ห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ลองเลือกดู Car2Day อัปเดตให้